สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็มาหาพ่อทองครับ พ่อทองเพิ่นก็ ฝันอีกแล้วครับฝันดีพ่อทองว่านะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ไอ้พ่อทองมื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่ครับ
ว่าอยู่บ้านได้สองมื้อแล้ว
อืม อยู่บ้านได้สองมื้อแล้ว
ว่า เฝ้าบ้านบ่ได้ไปทางใดบ่มีน้ำมันรถ
<laughs> ไอ้
<laughs> ก็เลยอยู่
ครับ งวด
ซุมื้อก็ไปซุมื้อก็ไปวัดเด้ไปวัดเด้มาฝันนี่
อ๋อ
ไปเล่นไปซอยพระเฮ็ดอยู่ วัดพนมไทรวัดป่า ไปตัดกล้วยยัดใส่โอ่งเพราะว่าเขาใส่โอ่งใหม่
ที่ว่าเลยภูสิงห์ไปพุ่นน่ะ
เลยผู้สิงไปทางเส้นไอ้
ไอ้ทางสายลวด
บ้านทางสายด่วน
ครับครับ
มันก็มาเข้าฝัน
อืม ครับไอ้งวดที่ผ่านมาเนาะพ่อให้เลข095เนาะ
อืม
ครับโอ้เสียดายเนาะพ่อ
มีศูนย์พร้อมเนาะ
ครับ งวดที่ผ่านมาแต่มัน 9กับ6ก็ตัวเดียวกันนะพ่อระวังกลับหัวอีหลี
เออ นั่นที่
มันกลับหัวอีหลี ที่
กลับหัวลงบ่ทัน
ครับ ครับที่พ่อเขียนให้พุ่นอยู่พุ่นครับ
ไว้
แล้วงวดนี้ฝันอีกแล้วบ่พ่อ
งวดนี้ฝันเห็นรัชกาลที่10นำยังว่ากับผู้หญิงลูกผู้หนึง ไปหาเที่ยวงานหลงมาฮอดนี่ที่มันบ่ขึ้นเฮือน
อืม
ว่าสิเอาเห็นเมียที่มันบ่มา
ครับครับ โอ้เอาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าในความฝันเป็นจั่งใดแด่ครับตั้งแต่เริ่ม
แต่ก็ฝันเห็นผู้หญิงนี่มันสิเป็นสี่เด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง แต่ว่าเฮาสิเอาไว้หม้องใดสองตัวนี่ตัวใดออกหน้าออกหลัง
ครับ บ่ไอ้เริ่มเว้าตั้งแต่ ที่ว่าไปงานนะครับตั้งแต่ความฝันที่แรกนะเป็นจั่งใดแด่
อืม
เรื่องราวความฝันนะครับเว้าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ม่วนมาเลย เป็นงานนี่ม่วนเด้คนเห็น
ครับ
แบบแซวหลายเขาอื้อซ่าเขาไปไสเขาก็ถาม
ครับครับ ครับ
ว่ากูคือเป็นจังซี่เนาะคืออยู่
ครับ
คือจังกูสุขกูยากไปทางไหนบ่มีคนถามว่า
ครับ
เออ ก็เลยฝันมาก็เป็นบุญงานเขาแล้วไปเฮ็ดหยังดอก
ครับ
ซอยเขาเนี่ยไปนำความฝัน ไปซอยเขาบายนั่นก็กลับมามีผู้หญิงมานำมา สิเอาขึ้นเฮือนมันบ่ขึ้น เดี๋ยวข่อยสิเมื่อซะก่อนจังสิมาใหม่มันว่า
อ๋อ
เออ
มีผู้หญิงตามมา
ไปขอสิเออผู้หญิงลูกสองผู้หนึงยังว่า
มา
ผู้หญิงเป็นผี นี่ผีคนตายเขาฝังไว้นี่หลายคนปราสาทนี่
อ้าว อ๋อก็คือผีผู้หญิง
คัน
มากับลูกบ่ครับ
มากับลูกผู้หนึ่ง ก็เลยมาคิดว่าคันเห็นผู้หญิงกับเด็กน้อยมันจะเป็นสี่กับหนึ่ง นี่เคยฝันมาแต่ไปเที่ยวงาน
อืม ครับ
โอไปอยู่วัดพุ่มสลอน
ครับมีศูนย์มีใส่ศูนย์นำบ่พ่อถ้าตี
มี
ผีกับศูนย์
คันผู้มักศูนย์นี่ก็ เพราะว่าไปเที่ยวงานนี่มันม่วนเนี่ยบ่มีการศูนย์มันมีการตีกันนะอย่ามันหนีนะ
อ๋อ ครับครับ
อย่าเอาแต่ศูนย์
ก็คือเอาแต่ไอ้4114
เออ แล้วก็ มามักนำ01แต่ว่า0อย่าถิ่มเด้อเออ 0 เลขล่าง0110ไว้เลย
01 01นี่คือเลขหยังพ่อ เลขความฝันคือกันบ่
เออเลขเข้าฝัน
ฝันว่าจั่งใดครับพ่อ
เฮาฝันเห็นรัชกาลที่10มันก็สิมีตัว นายหลวงนี่ เพิ่นรัชกาลที่10นี่เดียว
ฝันในคืนเดียวกันนี่บ่ครับพ่อ
ฝันในคืนเดียวกันตัวนี้ฝันขอสิแจ้ง เป็นงานก็เลย
อ๋อ
ตื่นขึ้นมาไกลก็ขันขันขันนี่
ครับไอ้ฝันเห็นรัชกาลที่10นี่คือพ่อไปเฮ็ดหยังครับ ไปงานคือกัน
ไปประชุมเขาเอื้นไปประชุม
ครับครับ
ไปนั่งในห้องมีแต่คนปาตู
ครับ
นอกนั้นคือจะเป็นนายหลวงนั่งอยู่แบบ เป็นประธานหน้ามุงนะ
ครับครับ
นั่งอยู่สูงกว่าหมู่เด้
ครับ
ฟังความเพิ่นเว้าจั่งซั้นจั่งซี้นะ
ครับ
เขาสิมาจับพ่อบ่เจ้าพ่อก็คิดอยู่
ครับ
ก็เลยว่า ฝันดีเขาเป็นหลายเป็น บ่เคยฝันเห็นแนวนี้ มันมีเรื่องมีราวเขาสิมาจับบ่ก็คิดอยู่
อืม อืมอืม
เรื่องกับ ว่ามันแล้วเป็นหยังเรื่องแต่ก่อนพุ่นแล้ว
อืม
แต่พอเป็นหนุ่มพุ่นจะมาเว้าเรื่องนี้มันก็สิเป็นไปได้อยู่ว่าเนาะ
ครับอ๋อก็คือว่าฝันในคืนเดียวกันคือฝันว่าพ่อเนี่ยไป ร่วมงานแต่ต่อเที่ยนี้กลับบ้านเนาะกลับบ้านก็มีผู้หญิง
อืม อืม
มากับลูก แม่นบ่พ่อ
อืม
มากับลูก
คันบ่มีสี่
เดินตามพ่อมา
คันบ่มี41ก็61เพราะว่าเลขผู้หญิงมันขึ้นลง
ครับ
เอออย่าหนีหกนำ
อ๋อผู้
เอออะไร
หญิงตามมาถึงบ้านพ่อเอิ้นเข้าบ้านก็บ่เข้าเนาะแต่พ่อคิดว่าเป็นผี
เออ เป็นผี บ่มาเลย
เพราะว่าป่าช้าก็อยู่ข้างหลังบ้านพ่อเนาะ
เออ เออคันว่าเฮือนใกล้ๆคือบ่แม่นว่ะ
ครับ
อยู่นี่แล้วก็เป็นสาวเป็นหมายคือกัน
ได้เว้าได้เว้านำเขาบ่พ่อ
บ่แม่น เว้าที่ไปเมื่อว่าพูดกอดคอกันมาแต่กลางบุญพุ่น กอดคอเลยเลย
อืม ครับ
มาเลยว่าบ่มาเฮือนข่อยมันบ่มาอ้อสี่แยกมันบ่ไปดอกว่า
อ๋อ
ผีแล้วบาดก็เลยว่าสะลึงขึ้นว่าย้าน
โอ
อยู่คนเดี้ยว
ครับพ่อตีให้41
ตี41กับ61ซะ อย่างสูง
สละ สำหรับความฝันนี่เนาะ
อืม
ครับแล้วก็มาก็นอนต่อ มาฝันตอนสิแจ้งอีก
มาขอสิแจ้งนี่มันไป
ฝันเห็นในหลวง
อืม
ก็คือไป
ให้สามคุ้มเลย 01เท่านั้นบ่ฮู้บาดน่ะ
ครับ
ข้าราชการที่10เอาที่ล่ะ
อืม
ในหลวง ผู้อยู่เขาหมู่เฮาซุมื้อนี่ล่ะ
ครับครับรัชกาลที่10เนาะพ่อ
เออ ก็คิดแนวนั้นว่าคันมีเงินมีทองสิซื้อนำเพิ่นอยู่ตื่นขึ้นมายังมาคุ้มเขียนให้60มาเนี่ยนั่นเฮือนใกล้ๆเท่านั้นแล้วอยู่ผู้เดียวคือกันบอกแล้วซื้อ เราหายบ่ซื้อหรอกซื้อได้ก็บ่ถือแล้วว่า
งวดที่ผ่านมาบ่
เออ แล้วว่าเจ้ามีเงินบ่ข้อยสิไปซื้อเราก็ว่าบ่มี คันเรามีไปซื้อถือดีแหละเพราะว่าชัวสิกลับ ที่ซื้อกลับนะ
ครับครับ
60แล้วก็06ไปจังซั่น
อ๋อ
เออ
ก็คืองวดที่ผ่านมานี่ พ่อฝันตอนเลขสิออก แล้วก็ไปบอกเขา
ไปบอกอยู่นี่ที่แจ้งแล้วมานั่งบอก
ครับ
ยามเช้าเลขออก
ฝันได้60เลยบ่พ่อ
เออได้ตัวมาเลยมันเขียนให้เลย มันเขียนให้ผู้ชายเป็นผู้ชายมา
ครับ
ก็สิได้เข้าฝันจังซี่มันสวดมนต์สวดธรรมจักร
โอ้ ครับครับ
สวดจนจบหลายบทเลยแล้วก็เศร้าไป
ครับ
ถวายหัวนอน เลยเข้าฝัน
โอ้แต่งวดนี้ก็ฝันต่องวดแล้วเนาะ
ไปงวดนี่มันยังไกลฝันเหรียญฝันหัวไปยังไปเที่ยวงานอยู่ได้เดียว คนยังไปเที่ยวงานเพราะว่าบ่ทันกลับอยู่
อืม
มันหักเสด็จก่อนไปกับผู้หญิงผู้นั้น
ครับ ไปกับผีเนาะ
ไปกับผีก็ว่า
ครับ เดี๋ยวใกล้ๆเลขสิออกเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวมาตามต่ออีกเนาะพ่อเนาะ
เออจังซั่นยังมาติดต่อกันใหม่ก็ได้
ครับ แต่เบื้องต้นก็คือ พ่อทองตีตัวเลขให้ ก็คือเลข 41แม่นบ่พ่อ
61กับ10
ครับ41 61
อืม
แล้วก็10
อืม
ครับ แต่10นี่พ่อทองบอกว่าอาจสิมาเลขล่าง
เออเออ เขาเรียกร่างแล้ว
ครับ1001บ่พ่อ
เออคันออก11นี่ก็เฮาก็กันไว้นำแหน่ <laughs> สิ่งเด้11นี่
ครับ
มันเคยเห็นคนใน11นี่
เลขคู่
เรียกครูมัน
ครับ
หลายใจ10มันร้อนล่ะ
ก็คือฝันเห็นรัชกาลที่10
ที่เฮาเกิดแต่ข้าพอเกิดมาออก10มันร้อน
เคยฝันเห็นรัชกาลที่10จักเที่ยบ่พ่อที่ผ่านมา
บ่เคยเคยครั้งแรกนี่ เคยครั้งแรกก็มาสะดุ้งตัวว่าเขาสิจับบ่จังว่า
อืม
ถ้าบ้านเขาก็บอกว่าเจ้าอยู่นี่เด้ออยู่นี่ล่ะเขาว่า
ครับ
ก็เลยจะมาเรื่องนี้นะยังมาสิยากนำนี้บ่ดีคือ
ครับก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะสำหรับความฝันครับท่านผู้ชมครับ
เออ
ของพ่อทองครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดของวันที่1มิถุนายน65ครับ เอาพ่อทองอวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับผม
เออขอให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีสุผู้สุคน
ครับ
ขอให้อายุยันมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อสาธุ
ครับครับ